สวัสดีค่ะ ชื่อชาชานะคะ วันนี้จะมาสอนเรื่องการเข้าเกียร์ออโต้ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูเรื่องเกียร์ออโต้กันก่อนนะคะ
ชาชานะครับ จะมา นำเสนอมาแชร์ประสบการณ์เรื่องการใช้เกียร์ออโต้
ค่ะ จะมาแชร์ ในเรื่องของเกียร์ออโต้ค่ะ เดี๋ยวจะมาเข้าเกียร์ให้ดูนะคะ
การใช้งานเกียร์ออโต้นะครับ สรุปง่ายๆเอาเชิญครับ เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นกันนะครับ น้องชาชานะครับ จะมาแชร์ความรู้เรื่องเกียร์ออโต้นะครับ ใครที่มาเรียนกับครูเต่านะครับ เกียร์ธรรมดาก็ เสนอไปแล้วนะครับ โดยดำไซม้านะครับ ส่วนเกียร์ออโต้นะ จะเป็นน้องชาชาไม่ต้องสตาร์ทเครื่องครับ เชิญครับ
ก็ขั้นเริ่มแรกเลยนะคะ เวลารถจอดอยู่กับที่เนี่ยนะคะ มันก็จะอยู่ตรงตัว N หรือว่าตัว P นะคะ เราก็ จะเดินหน้า ถ้าเราเดินหน้า เราก็จะให้เกียร์ไปอยู่ที่ตัว D ค่ะ ตัว D
D ย่อมาจากไดนะครับ
เป็นตัวเดินหน้าค่ะ แล้วถ้าเกิดว่าเราจะจอดนะคะ จอดในที่ห้างอะไรอย่างเงี้ย สามารถเข็นได้นะคะ เราจะเลื่อนเกียร์ไปที่ตัว N ค่ะ พอเราจะถอยหลังก็เราจะเลื่อนเกียร์ไปที่ตัว R นะคะ แล้วถ้าเกิดว่า
R คือถอยหลังนะครับ reverse นะครับ
ใช่ค่ะ แล้วถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะจอดอยู่กับที่ที่บ้านหรือว่าทางลาดชันนะคะ ที่จะไม่ให้ล้อขยับเนี่ยจะเลื่อน ไปที่ตัวเกียร์ P ค่ะ อันนี้เป็นตัวจอดสนิทขยับเขยื้อนไม่ได้เลย
ครับ P ก็มาจากอะไรครับ
ค่ะ มาจากอะไร
parking
Parking ค่ะแปลว่าจอด
นะครับ park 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 นะครับ
ค่ะ เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะมาโชว์เรื่องการขับเข้าซองนะคะ ให้ดูค่ะ
ดูเหมือนง่ายใช่ไหมขับเข้าซอง
ค่ะ เข้าซองก็ดูเหมือนง่ายๆธรรมดา แค่เข้าไปแล้วก็ถอยหลังกลับอะไรประมาณนี้
แล้วทำไมวันนี้ไปดูพี่เขาทำไมเขาตกสองรอบอ่ะ
โอ้ใช่ค่ะ ดูเหมือนมันง่ายๆ แต่มันยากเหมือนกันนะคะ พี่เขาสอบหลายรอบเหมือนกัน
อ้าวนะครับน้องชาชานะครับ ให้ความรู้เรื่องเกียร์ออโต้นะครับ ก็ต่อไปก็จะไปดูลีลาการ ขับนะครับ ถ้าเดินหน้าเข้าซองแล้วถอยหลังออกจากซอง สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง มวลมหา ลูกศิษย์ครูเต่า นะครับ ไปไหนกันมา
ไป สอบใบขับขี่ครับวันนี้ผ่านเหลือแต่ภาคปฏิบัติครับ
อ้าวนะครับ เดี๋ยวจะให้มาดูท่าง่ายที่สุดนะครับ คิดว่าง่ายแล้วนะครับ เดินหน้าเข้าซองแล้วถอยหลังออกจากซอง แล้วทำไมชิดขวาจังล่ะโอ้ยตายแล้วนะครับ แบ่งให้มันครึ่งเท่าๆกันหน่อยนะครับ เดินหน้าเข้าซองแล้วถอยหลังออกจากซองตกมาแล้วนะครับ ไม่น่าเชื่อนะครับท่านี้ไปสอบสองครั้งตกสองครั้งนะครับ เดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์คนที่ตกกันว่าสาเหตุใดที่ทำให้เขาตก นะครับ อันนี้เป็นท่าแรกนะครับ ที่ขนส่งพุทธมณฑลใช้เขาเรียกว่าเธอเดินหน้าเข้าซองและถอยหลังออกจากซอง ขั้นตอนการปฏิบัติก็ตั้งรถให้ตรงครับพวงมาลัยตรงก็ดิวเข้าไปเลยครับเคลื่อนเข้าไปเลยแล้วก็ไปให้ถึงจุดป้ายที่เขาบอก ให้หยุดแล้วก็หยุดนะครับ ส่วนขากลับก็มองกระจกซ้ายและขวานะครับ แบ่งช่องเดินรถให้เท่าๆกันกติกาก็มีข้อแม้ว่าทำอย่างไรก็ได้ครับอย่าหยุดรถแล้วถอยมาแล้วอย่าชนเสาก็จะให้ผ่าน อ้าว รอดนะครับเกือบไม่รอด อ้าว เชิญครับ ดับเครื่องยนต์เลยครับพรีเซนเตอร์ค่าตัวฟรีนะครับ ใครที่มาเรียนครูเต่านะครับ อ้าวสรุป
ก็เรียบร้อยนะคะอุ้ย
ไม่เป็นไรครับไม่ได้ติดเครื่องนะปล่อยมันไหลไป
ก็สรุปนะคะตอนแรกก็ในเรื่องของเกียร์ออโต้นะคะการใช้เรื่องเกียร์แล้วเสร็จแล้วก็โชว์ในเรื่องการถอยหลังถอยหน้า ไปหน้าถอยหลัง
เดินหน้าเข้าซองและถอยหลังจากซองยากไหม
ค่ะ เดินหน้า ก็ ถ้าตั้งล้อตรงจะไม่ยากค่ะ
อ๋อแล้วทำไมเมื่อกี้พี่แป้งเขาตกอ่ะ
น่าจะเป็นเรื่องของความตื่นเต้นมากกว่า
เนาะ
ค่ะเพราะว่าสนามสอบจริงๆแล้วอ่ะเราตื่นเต้นมากกว่าเราซ้อมอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบมันขึ้นอยู่กับสไตล์การขับนะคะประมาณนี้ก็สนใจถ้าเกิดว่าอยากจะมาฝึก ชั่วโมงบินนะคะก็ติดต่อได้ที่เต่านะคะสอนดีมาก
ขอบคุณครับ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
นะครับน้องชาชานะครับมาจากไหนชาชา
ชาชาเหรอคะมาจากจรัญนะคะทางช่องจรัญ
ครับ นะครับ ทำงานฟรีแลนซ์เนาะ
ค่ะ
ได้ข่าวว่าเร็วๆนี้จะสร้างเว็บไซต์อลังการให้ครูเต่านะครับลูกศิษย์ครูเต่ามาจากสายหลายสาขาสายอาชีพนะครับ ชาชาถ้าสมมุติว่ามีคนต้องการเขียนเว็บไซต์ติดต่อได้ไง
ติดต่อมาที่ชาชาได้เลยนะคะ
ให้เบอร์โทรเข้าไป
0905749956 ค่ะ
090 574 9956 ปัจจุบันเขียนให้ใครอยู่
5749956 เขียนให้หลายเจ้ามากเลยค่ะทั้งสมาคมทั้งรัฐวิสาหกิจแล้วก็ทางรัฐบาลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้โหนะครับผลงานฟ้องอยู่แล้วนะครับลูกศิษย์ครูเต่านะครับสนใจก็ ติดต่อชาชาได้นะครับขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ